เอาแล้วนะฮะสวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับกลับมาพบกับ เอ็น พี ไม่มีสาระ Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินนายเช่นเดิมนะครับ กับเกม WWE ทู เค ยี่สิบสาม นะครับนะหลังจากรอบที่แล้วนะครับ ที่พี่โรแมนเล็กนะครับ เสียแชมป์ไปให้กับนาย เอ็น พี นะ ก็ตามมาด้วยศึกใหญ่ <laughs> Elimination Chamber นะครับ ก็จะเป็นแมตช์ที่เราจะได้ทวงคืนแชมป์นะครับ และผมจะเล่นเป็นพี่ก๊อตหรือพี่โรแมนเล็กนั่นเองนะฮะ ก็นะ มาลองสู้กันแบบเซิร์ฟเซิร์ฟดูมันไม่เซิร์ฟเลยดูดูแต่ละคนเดียว <laughs> แต่ละคนเนี่ยมันไม่เซิร์ฟเลยนะ โอ้แต่ละคนนี่มันดุดุเลยนะ ทั้งคริสเตียนเคสนะจอห์นโมแลกเอ้ยจอห์นม็อกซลีย์แล้วก็บร็อกเลสเนอร์และจอห์นซีนานะแล้วก็นายเอ็นพีนะครับศึกนี้เป็นศึกชิงแชมป์นะครับ เป็น <laughs> ชิงแชมป์ Universal คืนด้วยนะ บอกเลยว่าเดือดแน่ๆ เดือดแน่นอนนะไม่เดือดสิแปลก <laughs> ก็ว่าไป มาพี่โรแมนเล็กเปิดตัวมาคนแรกนะครับไอ้เข็มขัดเหลือเส้นเดียวเลย หมดความขลังเลย จริงต้องถือสองเส้นให้ดูขลังในภาคนี้นะเสียไปเส้นหนึ่งต้องมาแก้มือหน่อยซะละ เอ้ย มา ไปโรแมนเร็กซ์นะ <laughs> ทำเสียงแบบพิธีกร พิธีกรเนี่ยผมชอบพิธีกรหญิงมากเลยนะ เสียงสุดยอดมากเลยอะ <laughs> ต้องเรียกว่าภาคปัจจุบันอย่างเงี้ย สอง เค เอ้ย อะไรนะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย พิธีกรตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ไปปลายๆขึ้นมา สองพันยี่สิบสี่ พิธีกรผู้หญิงในการพูดเปิดตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่าสุดเจ็ดสุดอะ <laughs> เสียงนี้สุดจริงๆนะฮะ จนผมต้องไปเสาะเรื่องราวนะครับไปต้องไปติดตามเลยนะฮะ ก็เป็นคนสวยด้วย <laughs> เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ด้วยนะ โอเคกรรมการนะฝากด้วยนะฮะ ฝากใจไว้หน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่ ฝากเข็มขัดไว้ด้วยนะเดี๋ยวขากลับมาเอาเนี่ยนะครับขอเลือกตู้ก่อนนี่ตู้นี้เหมือนจะวิวดีนะดูมีความขลังนะถ้าเราเปิดตัวมาคนแรกแบบนี้แปลว่าเราไม่ได้เราต้องออกมาเบอร์สามเป็นต้นไปนะสำหรับคนที่สองก็เป็นคริสเตียนนะครับ โอ้ย พี่กลับมาครับจาก เอ อี ดับเบิลยู แล้วนะจริงๆไม่ใช่ <laughs> เออต้องเรียกว่าเป็นตัวละครรับเชิญพิเศษเนี่ยตัวละครแต่งเขาเรียกว่าตัวละคร creator ออนไลน์นะครับ ที่มีให้ดาวน์โหลดนะครับสำหรับคนที่เล่นแท้นะสำหรับคนเล่นแท้เท่านั้นนะ ที่จะดาวน์โหลดมาเล่นได้ นี่ และแอดมินนายก็ต้องของแท้อยู่แล้ว คอเกม fighting นะไม่พลาด ยังไงก็ต้องเล่นแท้เท่านั้นครับ เกมมวยปล้ำเนี่ย ต้องเรียกว่าผมเป็นแฟนเกมมวยปล้ำทุกภาคนะครับนี่ เล่นแต่ของแท้ <laughs> แท้แบบไม่มีทูนะแท้ไม่เติมทูด้วยนะพี่คริสเตียนแบบขอเข้าตู้หน่อยเฮ้ยนั่นมันอดีตแชมป์นี่หว่า <laughs> อยากจะมีเหลืองเหรอแน่พี่โรแมนสวนนะ มาคนต่อไปครับนี่ คนนี้ก็ตัวตึงแน่มาแล้ว พระเอกมาแล้วครับแน่ ถึงจะเหมือนจะเกษียณตัวไปแล้วหรือเปล่าแต่ก็ ยังเป็นขวัญใจนะครับของคนทั้งโลกอย่าง จอห์นซีนา เย้ แน่วันนี้ผมมาท้าชิงด้วยนะครับแน่ Never give up เอ้ยไม่ยอมนะไป วิ่งไปแล้วเบรกเบรกก่อนเดี๋ยว <laughs> มันไม่ใช่เวทีธรรมดามันสไลด์ขึ้นไปไม่ได้ ต้องเดินขึ้นไปอย่างระมัดระวังนะฮะถ้าสไลด์ขึ้นไปนี่ตูดหักนะฮะ <laughs> พื้นเหล็กพื้นอลูมิเนียมนี่ไม่ได้เลย มา เฮ้ยแมตช์นี้มันมีกงนะฮะเลยไม่ได้แจกหมวกเลยครับแน่เสริมแรงเฉยๆนะเฮ้ยไม่ได้เคลี้ยงหมวกให้คนดูเลยฮะ เย่ซีน่าเฮ้ยแต่ทำไมมันชูนิ้วโป้งกลับหัวด้วยเฮ้ย <laughs> มาอะไรพระเอกได้ยังไง ซีน่าบอกเมื่อกี้เห็นใครอะไรฮะนั่นน่ะนั่นน่ะนี่จะคือจะกดไลค์หรืออะไรวะนะ <laughs> ทำไมทำมือแปลกๆเอาละคนที่สี่เปิดตัวมาเป็นพี่บ็อกเลสเตอร์นะควายเผือกนะ พี่บิ๊กแห่งวงการนะฮะใหญ่จริงไม่ติงนัง <laughs> แต่ไม่รู้พี่แกจะโดนตัดชื่อออกจาก ทู เค ยี่สิบสี่ หรือเปล่ามีข่าวเช้าอยู่ฮะ เขาเรียกมีข่าวเช้ากับพี่วินส์อยู่ด้วยช่วงนี้นะรู้สึกว่า <laughs> มีโอกาสประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่มีเป็นตัวละครใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค ยี่สิบสี่ นะ มีโอกาสเยอะมากที่จะไม่มีพี่แก โอเค แน่ แต่ก็ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ได้แหละไม่มีปัญหา แต่จะบอกว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นนะผมว่าว่ามีไว้ก็ดีนะ อ่าขนาดตัวละครแบบที่ เป็นตำนานน่ะยังมีมาให้เกียรติบางตัวละครเอามาให้เล่นนะ โอเค บอกเลสเนอร์นะมาเป็นคนที่สี่นะแต่ไม่รู้ว่าจะออกตู้มาคนที่เท่าไหร่ <laughs> ออกตู้มาคนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ อ่า บอสเนอร์บอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไถให้เรียบนะฮะ <laughs> ไถไถอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บให้เรียบนะใครออกตู้มาผมจะซัดให้ร่วงนะบอกบอก นะ เออ ลีลาเหลือเกินนะกว่าจะเข้าตู้เนี่ย <laughs> ลีลาจริงๆคนนี้ เดินวนไปวนมาโอ้ยจะทัวร์ทำไมนักหนาเนี่ย ช่วงช่วงนี้ อาเฮียแกยิ่งทัวร์ลงอยู่ยังจะมัน <laughs> มาเข้าตู้แล้วเอาก็ได้ เอาละเปิดตัวมากับแน่ว่าที่แชมป์คนปัจจุบันนะครับ โอ้โหกับนาย เอ็น พี นะครับแน่ หรือฉายาคือ เคนเดอะคิดแน่ นาย เอ็น พี นะครับ เจ้าของแชมป์ Universal Championship คนปัจจุบันในเกมนะครับ อ่าเพิ่งชิงมาได้ สามเขาเรียกว่าสามวันที่แล้ว <laughs> สองวันที่แล้วสามสองวันที่แล้ว อ่า มาขึ้นเวทีแล้ว วันนี้เดี๋ยวพี่จะสู้อย่างสุดแรงนะครับ ในการป้องกันแชมป์ไม่ได้ แต่ไม่รู้จะป้องกันได้วันนี้ จะป้องกันอยู่ไหมเนี่ย ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอาละนายพี่บอกเอ้ย อย่างน้อยก็ได้เป็นแชมป์แล้ววะ นะฝากหน่อยครับกรรมการ อ่า เอาละสำหรับคนสุดท้ายก็ต้องเป็นคนนี้แล้วเนี่ย จอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับ โอ้ย นี่มันอาจารย์นี่นะอาจารย์อาจารย์ของนาย เอ็น พี เองนะโอ้ ศิษย์พี่ของนาย เอ็น พี ฮะอ๋อมาด้วยชุดตัวละครที่สองด้วยนะเนี่ย สำหรับจอห์นม็อกซ์ลีย์นี่ผมผมโหลอัปโหลดชุดตัวละครมาสองเวอร์ชันนะครับ ก็เป็นชุด อีกชุดหนึ่งที่เล่นรอบที่แล้วใน Royal Rumble กับชุดนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับกางเกงลายทหารนี่ จอห์นม็อกซ์ลีย์เอ้ย เจอกับลูกศิษย์ตั้งแต่คู่แรกเลยเนี่ย แบบนี้นี่ ออมมือให้ไม่ได้แล้วนะ ต้องสู้อย่างสุดใจแล้วนะงานนี้ มา เปิด เปิดฉากครับ มาครับคู่แรกเริ่ม เริ่ม เริ่มแล้วครับ <laughs> โดน เฮ้ย super butterfly suplex โอ้ตาย โดน โดนตั้งแต่ดอกแรกเลย กรรมการงงเลย หนึ่งเฮ้ยสองไม่ได้ <laughs> กรรมการถึงกับสะดุ้งอ่ะ มาถึงอัดทำให้ตายเลย โอ้ ซัดหน้าครับ
Harder from here.
จับใส่ German suplex โอ้โหขอ โอ้ย นี่ครับ springboard ขึ้นมา clothesline ครับนะโอ้โหขนาดดู เอ็น พี ซี สู้กันอย่างสนุกอะ
Early entrant, you're going to want to try
นี่ neckbreaker ครับโอ้ย พี่จอนมาลีลาดีมากครับโหอาจารย์ไม่ไม่ปาณีลูกศิษย์เลย <laughs> อาจารย์ใจเย็น โอ้โหเวียง อาจารย์ขึ้นเชือกแล้วครับอ่าพี่จอนขึ้นเชือกแล้ว แล้วก็เรียกขึ้นมาครับ เป็นการปลุก ลุกขึ้นมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเนิร์ดมึงจะขึ้นเชือกทำไมเนี่ย <laughs> มัน มึงจะขึ้นเชือกเพื่อ เอาโดนครับเอาโดน sit up powerbomb ครับเอาตาย <laughs> หนึ่งสองไม่ได้ครับโอ้ ที่จริงผมเซตท่าไม้ตายมาให้คนละหนึ่งทุกคนนะครับ หมายถึงเริ่มแมตช์มาก็สามารถใส่ท่าไม้ตายได้คนละทีได้เลยนะ <laughs> แล้วพวกนี้ก็ใช้กันแบบมันเลยเนี่ย
He is feeling it now.
เอาแล้วครับจอห์นเอาวิ่งวิ่งวิ่งติดฮะโดนครับใส่ German suplex ครับด้วยนาย เอ็น พี อ่า ลูกรักของรายการเอา <laughs> โดนแก้โอ้ยมันมากครับ โอ้ยโดนเข่าดักโอ้ยโดนครับ นี่ครับ clothesline คืนครับเอากดด้วยครับ หนึ่งเออได้แค่หนึ่งครับ อือหือเดือดจริงๆคู่นี้กระทืบครับ อือหือ จับแขนมาครับ บิดแล้วก็เตะเข้าท้องโอ้โห ลากคอขึ้นมาแล้วครับ superkick เอาโดน <laughs> โดน signature ครับโอ้ย เต็มหน้าโอ้โดนเหยียบเข้ารักแร้ครับโอ้พี่จอห์นม็อกซ์ลีย์โดนหนักมากครับ กระทืบเข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้ยเดือดจริงๆคู่นี้ต้องเตะเตะหน้าไง อ้าวลาคนต่อไปครับเอ้าคนต่อไปเป็นเรานี่หว่า <laughs> พี่ก๊อตออกลงแล้วนะเจ๊โอ้โดนครับ <laughs> โอ้โดนนี่ครับนี่กระทืบกระทืบมานี่ครับ ขอจับทุ่มสักทีก่อนครับนี่ โหสตันเลยครับส่วนนายพีออกไปรอข้างนอก <laughs> ออกไปรอข้างนอกครับจอห์นโดนครับ Superman Punch ก่อนเลย นะมึนๆอย่างนี้เสริมแรงมาซุป <laughs> spear เดือดจัดกดเลย หนึ่ง สอง ไม่ได้ครับโอ้ยมันมี skill วิเคหลบได้ นี่ neckbreaker โอ้ยทางโน้นก็มี skill แก้ skill กดแก้ในหนึ่งทีครับ เป็นทางลัดนะ
We're used to seeing it by the looks of things.
เฮ้ยเอาโดน <laughs> โดนโดนเด้งเลยฮะมานี่ครับจับแบกแล้วจ้า แบกก็ใส่ Flapjack เข้าไปครับเต็มหน้าอุ้ยไม่โดนทำอะไรอ่ะมานี่ครับลากคอขึ้นมาก่อนนะ ต่อยหน้าหงาย มานาย เอ็น พี ครับลายต่อไปมานี่ครับ ได้ท่าเอากดท่าเดิมเฉยเลยมาครับจับแบกใส่ Flapjack ไปอีกทีครับทีที่สอง <laughs> ไอ้นี่มันรอรอไม่ได้มานี่ครับเจอฟันศอก มา
Finally, Roman's able to
ไปรอข้างนอกนู่นไป
Reigns isn't allowing that.
อุ้ย อ้าโอ้ <laughs> โดน Rolling Stunner ครับโอ้ตายอนาถเลยเมื่อกี้โอ้ยโดน ดี ดี ที ด้วยโอ้ยใจเย็นโอ้ค่อยๆคุยกันแม่ บอกว่าใจเย็นนะต่อยตบหน้าไง โอ้ยนี่ได้ทีเอาใหญ่ไม่ได้
Into the ring again.
ทำไมทำอย่างนี้ครับ ทำแบบนี้ไม่ดีแน่อีกคนนึงเหรอเอาจับไม่ถึงอีก <laughs> โอ้ยลีลาเฮ้ยอย่าเวียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่มีให้แก้ด้วยเอาโดนครับ neckbreaker <laughs> โดนบิด neckbreaker กดด้วยเหรอ กดด้วยเหรอเนี่ยให้เล่นให้หน่อยหนึ่งครับให้หนึ่งก็พอ ไม่ให้สองนะจ้านะจ้าหลอดพี่ยังเยอะอยู่อ้าวนาย เอ็น พี ครับคนต่อไปมาเป็นพี่บล็อกเลสเนอร์ครับพี่บิ๊กออกมาแล้ว ทุบหลังก่อนกระทืบขาครับ ของจอห์นโมแลกพี่ขอก่อนแล้วกัน <laughs> เอาโดนครับนาย เอ็น พี โดนท่าบล็อกเลสเนอร์เข้าไปแล้ว เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ มาเอาวิ่งติดเฉยเอาเล็งดีๆดิ โอ้อ๋อ โอ้ clothesline ครับปั๊มซะหนึ่งทีนะ มา ทางนู้นก็ดีทางนี้ก็ได้มาแล้วครับมาโดนแน่ครับงานนี้ Superman Punch โอ้ยหงาย <laughs> ทางนู้นก็โดนครับ sit-up powerbomb ไม่ได้ครับนู่นหนึ่งสองสามเอาทางนู้นไม่ได้ทางนี้ได้ <laughs> ทางนี้คือใช้ไม่มี skill เลยจะช่วยแล้วโอ้ยโดน sit-up powerbomb สองทีเลยเหรอโอ้ยโดนโดนหนักมากโอ้บล็อกบล็อกไหวมั้ยน่ะ ช่วยช่วยช่วยก่อนช่วยช่วยมีช่วยกันด้วยเหรอ ยันหน้า ยันหน้าครับโอ้ยกระพริบแดงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ๋อ โอ้ยโอ้ยล็อกด้วยเอ้ยแก อ่า ผม setting ไว้เวลาแก้เข่ากระแทกครับเวลาแก้เนี่ยให้กดตัวเดียวค้างเอาไว้นะจนกว่าจะเปลี่ยนอ่ะ ขี้เกียจกดย้ำไงกดทีเดียวค้างไปเลยจบ อ๋อโดนบอลเลเนอร์เวียงครับเวียนโอ้ย <laughs> ไปจับ ตีเข่าครับ อ่า หัวหน้า เอ็น พี ครับโดนพี่บ็อกยกแล้วครับโดนกวาดเวียงทิ้ง <laughs> บอกเลยเนี่ยเวียงอาเธอร์มาเกิล Superman Punch ครับโดนครับหมดโดนเอ้ย <laughs> ไอ้นายไอ้นายมึงนอนทำไมตรงนี้เนี่ย <laughs> มันนอนกองอะไรเนี่ยมันเกะกะโอ๊ยเด้ยอ้าโดนจะได้โอ้ยอ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันต่อยแล้วทิ้งขว้างด้วย เอาโดนนายเล่นนะเตะต่อยเตะใส่ ดี ดี ที อ้าวเราเล่นด้วยฮะเอ้ยอ้า <laughs> โดน third kick <laughs> โดน third kick เฉยเลยเอาคริสเตียนมาครับคนต่อไปคริสเตียนเข้ามาทำอะไรครับนะคริสเตียนบอกมาเล่นด้วยเฮียเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียใจเย็นเฮียาจะเวียง โอ้ โอ้แล้วเฮียเหวี่ยงทิ้งเหวี่ยงขว้างไม่ตามมาสู้ไม่ตามมาซ้ำเลยนะ โหโดนครับ double ดี ดี ที ครับ <laughs> นายท่าทางจะโดนเยอะมากเลยนะนาย นายคริสเตียนมึงเล่นอะไรเมื่อกี้มึงมาเล่เหวี่ยงทิ้งเข้าไปข้างนอกโอ้โหมีโอ้ยมี dash หลบด้วย มันเป็นท่าไว้หลบหมัดนะ แต่จริงๆไม่ค่อยได้ใช้เลยแทบไม่ค่อยได้ใช้เลย <laughs> มานี่ มันยังมี skill หลบหมัดนะ แต่มันไม่หลบตอนหน้าจับนะ <laughs> ไม่เอาเตะเอา โอ้โห อัดตู้ไม่ได้ด้วย เฮ้ยเอ้ย ทางนู้นโดนล็อกแล้ว อุ้ยนาย เอ็น พี แก้ได้ครับ แต่นาย เอ็น พี ถ้านายจะใช้ skill แก้ใช่ไหมเนี่ย หมดแล้วเดี๋ยวนะนี่ต่อยหน้าหงาย อุ้ยบอก บอกเล่นอะไรบอก บอก มานี่ neckbreaker โอ้คริสเตียนหายเมาแล้วอะคริสเตียนคริส <laughs> คริสเตียนมาเข้ามา เฮ้ย คริสเตียนออกมาเล่นกับเราข้างนอกนี่ ไป เออ เล่นข้างนอกดีกว่า มันเจ็บได้ใจกว่า <laughs> ผมจะพยายามเหวี่ยงอัดตู้อยู่แต่มันไม่ติดอ่ะ ไม่ใช่เหวี่ยงอัดตู้ไม่ติด แต่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ กดวินายแก้ท่าได้อย่างสวย มา มาครับแต่เอากดไม่ติดอีกแล้ว พอจะกดเขาเรียกว่าอัดตู้ แต่ว่ามันกดไม่ติดนะ มานี่ฮะจับยกใส่ power bomb หงายเงิบ โอ้ย คริสเตียนดื้อยาจริง เข้าไปช่วยข้างในหน่อยดีกว่า กรรมการวิ่งเกะกะจัง นี่บล็อกลุกมาบล็อก ขึ้นมา คริสเตียนขึ้นมาอีกแล้ว มานี่คริสเตียน คริสเตียนเข้ามาครับ Superman Punch โอ้ยโดนนะคริสเตียน หลบเสริมแรงมา spear โอ้โห โดน กดจ้า หนึ่ง สอง อุ้ยคริสเตียนใช้ skill ครับ เอาบอกเอาเอ้ยบอลเลสเนอร์โดน โอ้โดนบอลเลสเนอร์ เอ้านายเอ็นพีไปแล้วเหรอ <laughs> ไม่ทันดู นายเอ็นพีโดนกดออกไปแล้วนะคริสเตียนมันแก้ท่าได้ด้วย skill อะมานี่ลากคอขึ้นมา มา จับแบกครับ แบกแล้ว ใส่ Flapjack โอ้ยหน้าหงาย เฮ้ย จอห์นซีน่าใจเย็น อุ้ย electric เฮ้ย อ้า โอ้ โดน electric chair ครับ โอ้ย ใจเย็น อย่า อย่า โอ้โห ดูเสริมแรงนะนะ <laughs> ท่านี้มันมีระยะของมัน โอ้ย เขาเรียกว่าใช้แบบ ใช้แบบไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยถีบหน้าหงายเนี่ยจอห์นซีน่าสงสัยอยากโดนฮะ เดี๋ยวจัดให้เลย มานี่ ต่อยหน้าหงาย แม่ เข้ามาแล้วอยากเล่นกับเราได้เลยฮะ จับ นี่ครับโอ้โห โดนแต่ละท่าจอห์นซีน่าบอกโอ้ยอะไรเนี่ยโดนเยอะ <laughs> โดนเยอะจัด นะซีน่าต่อยต่อยต่อย ตุย อัปเปอร์คัต โอ้ยลอย <laughs> อุ้ยบล็อกเลเนอร์โดนกดนะ อุ้ยเอ้าแก้ได้ด้วย ไม่ได้ช่วยนะเมื่อกี้เราไม่เกี่ยว <laughs> เราเดินไปดูอย่างเดียว เออ อ่าจอห์นซีน่าจอห์นซีน่าเจ็บหนัก clothesline คริสเตียนครับเนี่ยหันหลังมาเจอเราปั๊มบล็อกเลสเนอร์ด้วย <laughs> โดนเยอะ บล็อกเลสเนอร์ นะเล่นบล็อกเล่นพี่บล็อกดีกว่าคริสเตียนให้ยกให้พี่จอห์นซีน่าไป นะ มานี่บล็อก บล็อกมาแน่ มานี่ครับ เวียงครับอัด turnbuckle อุ้ย <laughs> แกท่าไม่ตายโอ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยอ๋อเมื่อกี้แกทำไม่ตายแล้วเหรอ รอบนี้เราก็แก้ได้นี่ครับนี่โอ้ยมานี่ตบ ตบหน้าหงาย โดนซะมาแล้วนี่ครับซุปเปอร์หมัดซุปเปอร์แมนพันหนูล่วงครับกดเลย หนึ่ง สอง สามครับโอ้ไปแล้วบล็อกเลสเนอร์โอ้ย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 คริสเตียนคริสเตียนมานี่คริสเตียนลุกขึ้นมา มานี่คริสเตียน เวียง จับใส่ spear โอ้ยโดน <laughs> โอ้ยโดนหนัก โอ้ super spear ครับอืม สองสามไปอีกหนึ่งลายครับต่อยต่อยมานี่ซีน่าต่อยนะหงาย อืมซีน่าบอกโอ้โห นี่อุ้ยแกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยกำลังไอ้นี่อยู่ ซีน่าใจเย็น มานี่ครับซีน่า นี่ทุ่มโอ้โหนี่นี่มันต้องใช้หัวกันหน่อยแน่ ซีน่าต้องสู้แบบใช้หัวนิดนึงนะนะ <laughs> มานี่ครับเวียงไปข้างนอกมาผมอยากจะใช้ท่าตู้แล้วเนี่ย
On the outside now, one of the most dangerous places to be in the Elimination Chamber.
มาซี น่าเรายังไม่ได้เฉิดฉายเลยในการอัดตู้นะ อยากจะโอ๊ยอ้าวโทษ <laughs> เวียงอัดกรงเหล็ก มาซีน่า มานี่โอ้โหทำไมกระตุกจังนี่ครับกระแทก เหมือนจะเริ่มกระตุกกระตุก กระตุกดุกดุกมาก มานี่ เหวี่ยงอัดตู้ครับมา ซีน่ายังไงได้ไหมเนี่ยได้ด้วยมาแล้ว มา spear อัดตู้ โอ้ยมันต้องอย่างนี้โอ้เสือโอ้ย เละ บอกเลยว่าเละโอ้ยคนใช้ก็เจ็บคนโดนก็จุกโอ้โห เป็นท่าที่ ดุดันนะ spear อัดตู้กระจก <laughs> สีหน้าสีหน้านอนตายอนาถเลย มานี่ครับ
What's he gonna do here?
ฟุต ดี ดี ที อ่า มา
Volume in this building has increased exponentially.
ตีศอกเข้าไปอีกหนึ่งทีครับเล่นงานขาครับเอาให้เหลือง
To push forward.
แน่ สีหน้ามันพลิกตัวขึ้นมาอย่างไว
Lose these superstars are going to held in high esteem after this one.
มาแน่ ต่อยหน้า หงาย แน่
And Cena's starting to falter here.
ไม่ต้องลุกขึ้นมารีบ ร้อนขนาด
Cena's just trying to weather the storm.
นั้นครับ มานี่ เหวี่ยงอัดกรงเหล็ก ลากคอขึ้นมาครับ มา ได้เวลาเข้าไปข้างในแล้ว ครับ
He steps foot in the ring yet.
นะ สีหน้า
I mean, the turnbuckle.
เดี๋ยวพี่จะเหินพี่จะเหาะให้ดูแล้วโอ้ โห โคตรสูง ไปแล้วโอ้ Flying body drop
Within the confines of the chambers of your advantage.
โอ้ยซีน่า stun เลยครับ
Risk that paid off.
มา ได้เวลาของแถมแล้วมาแจก
Roman Reigns ready to go.
แจกหมัด Superman Punch โอ้ยกดครับ
He wants it.
อ่ะ
Is it
หนึ่ง
the
สอง
Got it.
ไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ได้เลยเห็นไหมเมื่อกี้
Just
skill มันลดลงไปนะ <laughs> แต่ skill ผมยังไม่ได้ใช้เลยซีน่าใช้หมดแล้วตอนนี้เออฮือโดนครับซีน่า
The
คราวนี้นายไม่มี skill ใช้แล้วนะว้า
For Roman now.
มา มานี่ครับ เหวี่ยงอัด turnbuckle
Goes a perfectly
Superman Punch โอ้โดนโดนเป็นชุด
punched by the
เสริมแรงมา spear ครับโอ้โห
Effective attack, guys.
แถมพี่แถมชุดใหญ่ให้บอกเลยว้าลุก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 เลย ว้า spear โอ้โห โดนเป็นชุด อ๋อ หนึ่งสอง ไม่รอดครับโอ้เรียบร้อยโอ้กระตุกกระตุกแหลกแหลกโอ้กระตุกแหลกจัด โอ้ยเรียบร้อยครับ แน
Hard to make friends in a six-man elimination chamber match, but all those superstars should be proud to be part of such an historic
่ โอ้โห super spear ครับ อ่าก็ขอบคุณนะที่แวะเข้ามาเชิญมาชมเช่นเดิมนะครับก็มาพบกับความสนุกกับแอดมินนายได้ตลอดนะครับกับเกมนี้นะฮะ
guest
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เช่นเคยด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้แอดมินนายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Here is your winner and the new W W E Champion, Roman Reigns. The W W E Universe celebrating this match and the winner. With that win, they deserve the praise. The action we just witnessed was really something else. This is one I won't forget For a long time.